เกมขอทานอยู่ไหนนี่นี่นี่เออ มาครับชีวิต ขอลองไปเป็นขอทานซะหน่อยแล้วกันนะ มาชีวิตของชาวขอทาน Let's go พร้อมที่จะขอทานแล้ว <laughs> ไปครับ เราต้องทำไงอ่ะ อ๋อเราไปต้องเอ้ยเออเฮ้ยขอขอขอตังค์หน่อยครับพี่ชายโอ้ยโดนกระโดดถีบเลยเหรอเฮ้ยโอ้โหมันโหดจังวะ เฮ้ยไอ้ไอ้ตัวนี้มันเท่ดีว่ะ เฮ้ยมันมีคนขอแล้วเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยมันต้องทำยังไงอ่ะดูดูดูแล้ว เริ่มเริ่มจะรั่วละ เฮ้ยไอเราต้องเอ้ย เก็บเงินก่อนเงินตกตามถนน เฮ้ยไอ้นี่มันเงินตกตามถนนว่ะเออเราเก็บตามถนนก่อนดีกว่าไหม เออ อะไรอ่ะเอ้ยเอ้ยอย่ามาแย่งถิ่นอย่ามาแย่งถิ่นขอทานผมแถวเนี้ย นี่นี่ลองไอพี่วัวพี่วัวขอขอตังค์หน่อยครับพี่ พี่วัวบอกว่าเออได้น้องเอาไปสิบบาทเอ้ยโหพี่วัวแม่งใจดีว่ะเอ้ยโหพี่วัวพี่วัวโคตรใจดีอ่ะพี่วัวใส่ในกล่องอีกร้อยหนึ่งโหเอาว่ะเราฝึกเป็นขอทานแล้วเดี๋ยวเตรียมจะไปนั่งแถวสีลมดีกว่าดูทรงละ อ๋อนี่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 เรามานั่งตรงนี้ดีกว่า เออ เผื่อใครเราจะได้ไม่ไม่ต้องไปแบบออกแนวมิจฉาชีพไงเฮ้ยเอาเอามันกดตรงนี้ได้ด้วยเหรอ เฮ้ยอะไรวะเนี่ย เก็บแหลกเก็บแหลก เฮ้ยมีระเบิดด้วย กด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  กดเฮ้ยเอากดผิด เฮ้ย เอาว่ะ เออเฮ้ยอันนี้ก็ได้นี่หว่า อืมอืมอืม เฮ้ยมันเริ่มเร็วว่ะ เริ่มไม่ใช่ขอทานธรรมดาแล้วตอนเนี้ยมันกลายเป็นอะไรแล้วเนี่ย เฮ้ยโหเร็วจัดเร็วจัด อืมอืม เอาโหอุตส่าห์ทำสแต็กเฮ้ยนี่ก็เพลินดีเหมือนกันนะเนี่ย เอาแล้วเมื่อไหร่จะจบอ่ะเนี่ยกดออกอ๋ออันนี้กดออกได้ อ๋อโอเค เฮ้ยเมื่อกี้พี่ชายเขาให้มาอีกร้อยหนึ่งมาเฮ้ยรวยละ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรา ต้องดูลาดเราก่อนต้องดูลาดเราเอ้ยโหนี่คนดีคนดี ถูกหวยมา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูลาดเราก่อนไอ้เอ้ยพี่วัวคราวที่แล้วเขาให้เราว่ะ พี่วัวน่าจะใจดีว่ะส่องก่อนส่องก่อนเฮ้ยพี่วัวพูดอะไรอ่ะเก็บก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เขาบอกว่าอะไรเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวขอพี่วัวก่อนพี่วัวพี่วัว วัวสวัสดีครับเอ้ยเฮ้ยทำไมพี่วัวมีอันนี้ด้วยวะเฮ้ยพี่วัว พี่วัวแปลกๆละ อีพี่วัว เออผมทำครบแล้วพี่วัวว่าไง เออตบซะเลย ไม่ใช่ขอทานธรรมดาแล้วมันกลายเป็นแก๊งมิจฉาชีพแล้วว่ะ เฮ้ย ใครมันช่างคิดว่าเกมขอทานเนี่ยเอ้ยโอ้โหเอาว่าเขาบอกว่า อะไรซื้อคอฟฟี่อะไรสักอย่าง เฮ้ยอันนี้กระเป๋าใส่ตังค์เหรอ คือคือเอ้ยไม่ไม่ดิมันมีของอะไรแบบซื้อของซื้อของอะไรได้ไหมเฮ้ยมีอัปเกรดด้วยว่ะ เฮ้ย ไหนอันนี้อัปเกรดอะไรอะกระเป๋าเหรอ เอ้าอัปเกรดไม่ได้โอ้โหต้องเติมตังค์เหรอ อันนี้เหรอ เอาเฮ้ย เอาสวยละตังค์นี้ไม่ค่อยจะมีอยู่ เอาหมด หมดละ เก็บก่อน เฮ้ยโหช่วงนี้คนแถวนี้จิตใจดีว่ะโอ้สี่สิบหกบาทเอาหมดอะตอนเนี้ย ซองกัน เฮ้ยปีกผีเสื้อเธอเธอเธอ เธอครับ เออ ไอ้โปรดบอกอย่ามายุ่งกับฉันปาบเข้าไป โอ้เธอจิตใจไม่ดีเลยว่ะเออนี่ขอบคุณมากครับขอบคุณมากเฮ้ยโอ้โหช่วงนี้คน มาให้ตังค์เยอะว่ะ อันนี้อะไรอ่ะโอ้โหมี quest มีอะไรด้วยเหรอ นี่มันเกมจริงจังขอทานจริงจัง gaming เลยเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมตังค์มันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเฮ้ยเฟี้ยวว่ะ เฮ้ยเฟี้ยวจัดอยู่ดีตังค์ก็เพิ่ม เฮ้ยไอ้โย่ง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  สวัสดีครับโย่ง โย่งขอหน่อยโย่งเฮ้ยโย่ง โย่งใจร้ายจังวะเฮ้ยโอ้โห เดี๋ยวเราลองไปดู ทำเลขอทานคนอื่นดีกว่า เดี๋ยวก่อนนะอันนี้ let him for สิบ stack คืออะไรอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คืออะไรวะเนี่ยเขาบอกว่าให้ให้ไปทำสิบ stack อะไรสักอย่าง อันนี้ปะเนี่ยหนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ stack ครบแล้วโอเคทำ quest ผ่าน โอเค เอ็น พี ซี can donate อ๋อ เอ็น พี ซี ก็สามารถเอาตังค์ให้เราได้ เก็บเก็บก่อนเดี๋ยวเงินมันเริ่มเยอะเกินแล้วเดี๋ยวคนเขาไม่ให้ว่ะเออเก็บก่อน เดี๋ยวเราไปสอดส่องก่อน สอดส่อง อืม โหบ้านนี้นี่รวยจัด เดี๋ยวก่อนนะนี่มันขอทานหรืออะไรเนี่ยมีแมวมือเลี้ยงด้วยเหรอเฮ้ย ขอทานไม่ปกติแล้วเนี่ย <laughs> มีเลี้ยงแมวด้วย เออ โอ้ดูดิขอทานจนรวยอ่ะ มาเล่นเกมนี้แล้วรู้สึกอยากไปเป็นขอทานว่ะ ไปดูบ้านคนอื่นหน่อยนะ อันนี้บ้านเรา อันนั้นขอทานรุ่นพี่ เฮ้ยโอ้โหไอคนนี้มัน หน้าตาน่าสงสารว่ะมันอ้อนวอนดีว่ะ ไหนมาดูดิเอ้ยใครใครโดนตบอ่ะ ไหนมาดูดิ นี่บ้านใคร เฮ้ย แกชิวท่าล่ะเฮ้ยทำไมแกรวยอ่ะ ขโมยได้ไหม มาบ เอาไม่ได้นี่หว่าโถเอ้ยจะมาขโมยซะหน่อย เฮ้ยโหทำไม แลดูบ้านแกเริ่มเริ่มรุ่งเรืองว่ะมีหลังคาสังกะสี เออมีหลังคาสังกะสีด้วย มีปูพรมด้วยเหรอขอทานอะไรวะเนี่ยมีปูพรมด้วยชีวิตเออเราไปดูบ้านขอทานคนอื่นโอ้ยเมืองมันก็กว้างงั้นนี่นะ อ๋อนี่เป็นตรอก ตรอกขอทาน เฮ้ยแถวนี้ทำเลท่าทางจะดีว่ะ เนี่ยแถวเนี้ยมีตึกมีอะไรด้วย เฮ้ยโอ้แม่สาวน้อยเอาเด็กเด็กน้อยเฮ้ยใช่บอกว่าเนี่ย เฮ้ยขอเด็กได้ไหมน้องน้องพอจะมีห้าบาทไหมครับ เออกับเด็กเราก็ไม่เว้น โอ้ยดูน้องน่ารักมากเลยฮะตัวปุกปิกมากเลยเฮ้ยกลุ่มเป้าหมายกลุ่มเป้าหมายเธอเธอ เธอเธอพอจะมี บาทหนึ่งไหมครับโหดูดิจิตใจโอบอ้อมอารีขอบคุณมากครับผม เฮ้ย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 มันดึกแล้วว่ะ มันมืดแล้วว่ะ น้องกวินไหนในบ้านน้องกวินอยู่เนี่ย แถวนี้ถิ่นทำเลไอ้นี่นั่งอย่างเดียวเลยไม่หืออืออะไรเลยแล้วอันนี้ทำไมตัวมันเป็นอย่างเงี้ย เฮ้ยโหเธอจิตใจดีมากเลยเนี่ยดูดิแวะมาให้ที่ลังกระดาษเราด้วยตอนนี้ขอทานเรา เริ่มรวยแล้วมีสองหมื่นกว่าแล้ว น้องกวินบอกอะไรบอกว่า บอกว่าขอตังค์หน่อยครับจะร้องละ <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวเราอัปเกรดกัน อ่าหูยตังค์อย่างเยอะ เนี่ย เฮ้ยโหตอนนี้เป็น ซี อี โอ แล้วว่ะ เป็น ซี เป็น ซี อี โอ แล้ว มันขอทานจนเป็น ซี อี โอ ได้ด้วยเหรอ ใช่เหรอเฮ้ยแปลกๆละ อันนี้อะไรอ่ะนี่อ๋ออัปเกรดเฮ้ยเราอัปเกรดหมดแล้ว อ๋อนี่มีอัปเกรดอันนี้ด้วยโอ้ย เฮ้ยโห เอาว่าอัปเกรดสถานที่ด้วยเหรอ เออ ในระหว่างรออัปเกรดสถานที่ เดี๋ยวนะอัปเกรดยังไงให้มันมีขยะเยอะขึ้นวะเฮ้ย อุ้ย อุ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ยแตกโป๊ะบะ โอ้อ๋อเป็นเพิงเป็นเพิงมีที่นอนที่ทุกหัวนอนว่ะ เกรดต่ออัปเกรดต่อตอนนี้เราเริ่มรวย โอ้ยอัพรัวอัพรัว อ่าอ๋ออัพเสร็จแล้วมันก็อัพตรงนี้ต่อได้ โอ้ยล่ำซ้ำแล้วตอนเนี้ย เอาว่ะ ล่ำซ้ำว่ะตอนเนี้ย โอ้ยเฮ้ยเป็นขอทานจนรวยแล้วเนี่ยตอนเนี้ย เฮ้ยเราเราไปเป็นขอทานดีกว่าดูละถ้าทางมันขอทานมันจะรวยขนาดนี้วะเนี่ยไม่น่าใช่ละ สวัสดีครับสวัสดีฮาโก้ด้วยครับสวัสดีครับ เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยน้องคาคามทำไมอยู่ดีจะมากระโดด dropkick กันอย่างนี้ไม่ได้นะนี่มันบ้านผมนะ เฮ้ยมีที่นอนแล้วว่ะ เออดีเว้ยเฮ้ย เฮ้ยมีเก้าอี้นั่งละเก้าอี้ประจำตำแหน่งก็มา เดี๋ยวอัพต่ออัพต่อโอ้ย อัพแหลก โอ้ยอัพจนตังหมดแล้วเนี่ย เฮ้ยเอาเรื่องว่ะ ตอนนี้กำลังอัพบ้านอยู่นะใจจำร่ม เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยอย่าอย่าอย่ามาบุกลุกอย่ามาบุกลุกโธ่ เฮ้ยเราตั้งแก๊งไหมตั้งแก๊งนะ พี่บึกพี่บึกพี่บึก พี่บึกรอก่อนพี่บึก พอจะมีสักห้าบาทไหมครับผมโอ้พี่บึกนี่ไม่หือไม่เอืออะไรเลย dropkick อย่างเดียวโอ้โหพี่บึกเอ้ย เราไอ้ไอตัวเล็กๆตัวประหลาดประหลาดอะหมูหมู เราขอขอทานกับหมูเนี่ยแหละดูแล้วน่าจะรุ่ง หมูหมู พอจะมีตักบาทไหมครับหมูบอกเอาไม่มีตังค์โอ้โหหมูเอ้ย โอ้หมูจิตใจไม่ดีเลย เออเนี่ยคนจิตใจดีเขามาหยอดในกล่องเลยว่ะ มันเก็บก่อน อุ้ยเอาว่ะขอทาน ตอนนี้เราจะรวยละ ขอจนจะรวยอ่ะ อ้าวตังค์หมด อัพจนตังค์หมด โอ้เฮ้ย ไอเกมนี้มันงอมืองอเท้าของแท้ เฮ้ยอะไรเนี่ยมี employee ด้วยเหรอ เนี่ย โอ้มีเป็นเป็นยศมียศมีตำแหน่งอะไรอย่างงี้ด้วยเหรอ เราซื้ออันไหนได้บ้าง ดูก่อน มันล็อกหมดเลยว่ะอันนี้ buy วี ไอ พี only อ่ะอันนี้ bottom collector ว่ะ เราผู้เก็บขวดเหรอ พี่ตามผมมาหน่อยมีอะไรมีอะไรไหนไหนไหน มีอะไรครับไปดูดิไปดูดิ เขาจะพาไปไหนเนี่ย ไปพาพาไปหาเศรษฐีเปล่า อะไรอ่ะ มีอะไรอ่ะ ตรงนี้มีอะไรอ่ะ ขอตังค์หน่อยครับ เฮ้ย โอ้โห ตรงนี้มันเป็นที่ขอตังค์รับว่ะ เดี๋ยวมีซื้อกุชชี่ให้หน่อย โอ้โห เดี๋ยวกันนะ บอก หมากำลังจะตุย บอกช่วยด้วย อันนี้อะไรเนี่ย กา cardboard อะไรก็ไม่รู้ โอ้โห ดูมัน นี่มันเกมส่งเสริมมิจฉาชีพชัดๆว่ะ เฮ้ย ชีวิต เรามาถึงจุดจุดนี้ได้ไง <coughs> เรามาฝึกเป็นมิจฉาชีพงี้เหรอ เออ Storyteller อ๋อ เป็นมิจฉาชีพเหรอ Storyteller อันนี้มันมีอะไรเนี่ย ไอ้ Roblox Food เหรอ เฮ้ย แล้วทำไมมันมาแอบอยู่ตรงนี้ เฮ้ย มันไม่ได้เลยเนี่ย ดูดิ โอ้โห แถวนี้มันจิตใจไม่ดีว่ะ มันขอไม่ได้ดิ ประเด็นเลยทำไงอะ แล้วตัวมันมาแอบอะไรอยู่ตรงนี้เนี่ย เอาใหม่เอาใหม่ พอจะช่วยเราหน่อยได้ไหมครับ ช่วยหน่อย เอาเฮ้ย ติดติด ขอ ขอตังค์ซื้อกุชชี่ปลอมหน่อยครับ เออ เดี๋ยวก่อนนะ แล้วมันมาทำเพื่ออะไรตรงนี้นะ อะไรอะ น้องอันนี้มาทำอะไร spare change เกมนี้มันจะรั่วว่ะ นี่ สงสัยมันเป็นเกมเอาไว้ฝึกพวกขอทานเขมรแน่เลยเนี่ย เฮ้ย นี่ไงบ้านเราเริ่มดีละ มีโต๊ะ มี มีที่นั่งที่อะไรละ โอ้โห ดูดี ขอทานจนได้ดี <laughs> โอ้ย โดน dropkick ไปนู่น พี่ดำ พี่ดำพอจะมีสักหมื่นหนึ่งไหม นายนาย โอ้เฮ้ย โอ้โห เงิน เงินมันจะ มันในความเป็นจริงชีวิตจริงเงินมันจะมีมันอย่างนี้เหรอวะเนี่ย นาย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  พอจะมีสักร้อยหนึ่งไหมครับผม เออ โห มาให้มาเป็นหมื่นเลยเหรอ นายนาย โห ตอนนี้เราขอทุกคนแล้วตอนเนี้ย ขอไอ้นี่เอาอีกแล้วเหรอ ขออีกแล้วเหรอ โอ้โห ไอ้ขออีกมันก็ให้อีกว่ะ เฮ้ย ตัวนี้หน้าตาดูไม่ค่อยเป็นมิตรว่ะ เอ้ย โห มันเดินมาให้เองเลยว่ะ โอ้โห ของจริง มาดูบ้านผมหน่อย ไหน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 ดูสิ โอ้โห เอาว่ามีพรมมีเลี้ยงมงเลี้ยงแมว เดี๋ยวก็นะนี่ขอทานอ่ะเนี่ย มีตังค์อยู่สองล้านด้วย โอ้โห มันก็จะเกินไป อันนี้มันขอทานมืออาชีพแล้วนี่หว่า ยังจะขออีกเหรอเนี่ย โอ้โห รวยขนาดนี้ละ เออ เกินไป ไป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 เกมต่อไปดีกว่า ไอเกมนี้มัน เป็นเกมที่แบบ เฮ้ย อะไรอ่ะ เขาบอกว่าห้ามห้ามออก ห้ามออก เฮ้ย ไม่ได้ เราจะไปเกมต่อไปแล้ว โอ้ ตกใจหมดเลย